สวัสดีครับผมเต้ เอ พี ไนน์ นะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกครับ เกี่ยวกับระบบการตีบวกอุปกรณ์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ให้เราเข้าไปที่รูปนะครับผม และเข้าไปที่โหมดตีบวกเลยครับ อ่า เราจะอธิบายก่อนนะครับว่าระบบตีบวกของเกมนี้มีอะไรบ้างนะ อันแรกก็จะเป็นการอัพเลเวลอุปกรณ์นะครับผมอ่า ส่วนอันที่อันที่สองนั้น จะเป็นการอัพอุปกรณ์นะอ่า แล้วก็อันที่สามครับ ฝังอุปกรณ์นั่นเองครับผม เราจะมาไล่ทีละหัวข้อเลยนะครับสำหรับการอัพเลเวลอุปกรณ์นั้นก็คือ การที่เราตีบวกนะครับเลเวลของอุปกรณ์นั้นๆนะ ให้ขึ้น เพื่อเพิ่มค่าสถานะนะครับผมโดยที่ การบวกเลเวลอุปกรณ์นั้นจะสามารถบวกได้สูงสุดถึงเลเวลเจ็ดสิบนะครับผม โดยที่ไม่มีการ ล้มเหลวไม่มีการแหกนะครับผมจะสามารถบวกได้เลยขึ้นเรื่อยๆเลยครับไม่มีแหกไม่มีล้มเหลวอะไรทั้งนั้นนะครับ อ่าแล้วมันจะมีนะครับโบนัสของการบวกทั้งตัวด้วยนะครับผม สำหรับโบนัสของการบวกเลเวลอุปกรณ์ทั้งตัวนั้นนะครับผมจะมีหลายระดับครับตั้งแต่ อ่าบวกทั้งตัวนะครับ สิบถึงสิบห้านะครับ แล้วก็บวกทั้งตัวถึงยี่สิบ สามสิบ สี่สิบไปเรื่อยๆครับแล้วแต่ละค่าสถานะนะครับ ของโบนัสแต่ละรอบนะครับจะมีการเพิ่มเพิ่มเอ่อเลือดลมนะครับแล้วก็ damage เพิ่มเติมด้วยนะครับผมตามช่องนะครับ สามารถบวกได้ถึงเลเวลเจ็ดสิบเลยครับผม อ่าข้อแนะนำก็คือนะครับผมให้เราค่อยๆบวกทีละเซตนะครับผมอย่างเช่นบวกสิบห้าเงี้ย บวกเอ่ออาวุธสิบห้าก็เสื้อก็สิบห้าของทุกอย่างให้สิบห้านะครับขึ้นทีละ ทีละเซตนะครับเพราะเราจะได้ค่าโบนัสเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะครับผม ถ้าอย่างคนไหนกลัวนะครับว่าถ้าเราได้ชุดมาเงี้ยปุ๊บเอ้ยพี่ผมไม่บวกไม่บวกได้ไหมอ่ะไม่บวกเลเวลอุปกรณ์ได้ไหมไม่บวกชุดได้ไหม เอารอรอให้ได้ชุดเลเวลสูงก่อนนะแล้วค่อยใส่แล้วค่อยบวกเงี้ยบวกทีเดียวเลยนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาถอดเข้าถอดออกอะไรเงี้ยจริงๆเอ่อระบบนี้ ไม่มีแล้วนะครับในเกมมือถือนะครับ สำหรับในเกมมือถือนะครับตอนนี้นะครับไม่ว่าเราจะใส่อุปกรณ์เลเวลต่ำเอ่ออุปกรณ์ระดับต่ำขนาดไหนนะครับผมใส่เข้าไปเงี้ยถ้าเราตีบวกเลเวลเข้าไปปุ๊บปุ๊บสี่ห้าหกเจ็ดถึงสิบสิบเอ็ดเนี่ยขึ้นไปเรื่อยเนี่ย พอถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนอุปกรณ์ชิ้นใหม่ที่ว่ามันดีกว่านะครับหรืออุปกรณ์ที่สีดีกว่านะครับสีทองเงี้ยอ่าดีกว่ามาใส่ปุ๊บเนี่ย ไอเลเวลอุปกรณ์ที่เราเคยอัพไปยี่สิบ สามสิบเนี่ยมันไม่ได้หายไปด้วยนะครับมันจะคาช่องอยู่งั้นเลยครับผม เพียงแต่ว่าค่าสถานะที่เปลี่ยนก็คือค่าสถานะของอุปกรณ์ที่ดีกว่านั่นเองครับผมค่าสถานะพื้นฐานนะ ส่วนที่เราบวกไปยี่สิบ สามสิบอ่ะเราถอดของเก่าออกปุ๊บไม่หายครับผมไอ้ยี่สิบ สามสิบก็ยังอยู่นะเอาตัวใหม่เอาของชิ้นใหม่มาใส่ได้เลยมันก็จะเป็นบวกยี่สิบ สามสิบเหมือนเดิมนะครับผม การบวกเลเวลของอุปกรณ์จะไม่มีสูญหายครับรวมถึง การบวกอุปกรณ์ เอ่อด้วยหินแดงด้วยนะครับผมก็จะไม่หายนะครับผม ค่าสถานะก็ยังคงอยู่นะครับผมบวกสิบบวกยี่สิบสามสิบบวกไปเลยครับผม ไม่หายนะครับผม เออก็คือถ้าใครเริ่มเล่นใหม่ก็ เมื่อได้ชุดแล้วนะครับถ้ามีตังค์แล้วก็บวกไปเลยครับบวกอัดอัดไปก่อนนะครับตอนต้นเกมนะครับผม เพราะถึงยังไงไอ้ของพวกนี้มันไม่หายอยู่แล้วค่าสถานะที่บวกนะครับผม สบายใจได้ครับสำหรับใครที่กังวลเรื่องนี้นะครับผมว่าเออผมไม่กล้าบวกเนี่ยรอชุดใหม่ก่อนอะไรค่อยบวกเนี่ยไม่จำเป็นครับผมแล้วก็ สีของอุปกรณ์นะครับมันจะมีทั้งหมดนะครับมีอะไรบ้างอ่าอย่างต่ำสุดก็เป็นสีเขียวครับผมขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นสีเอ่อสีฟ้านะครับ สีฟ้าอ่าขึ้นมาอีกก็จะเป็นสีม่วงนะ สีม่วงนี่แล้วก็อย่างอย่างตัวเนี้ยอ่าสีม่วงนะครับผมแล้วก็ระดับสุดท้ายคือสีทองนะครับ อ่าแต่ในตัวเกมเขาจะเขียนว่าสีส้มนะแต่ผมก็มองเป็นสีทองนะ โอเคครับผมแต่ระดับที่เราสมควรจะใส่นะครับที่ดีที่สุดก็คือ ม่วงนะครับผมเป็นต้นไปนะม่วงกับทองนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะมีแนะนำหน่อยนะครับผมในเรื่องของชุดนะครับผม อ่าออกมาก่อนนะ เข้ามาที่กระเป๋านะครับผม อ่าสังเกตไหมครับว่า เสื้อนะครับเสื้อเสื้อสีม่วงนั้นมันจะมีประกายประกายเป็นเงาวับ แวบอยู่นะครับเห็นไหมครับผม อ่า ทำไมชุดนี้ถึงมีประกายเงาครับ เพราะว่า option ของเขานะครับมันจะเป็นออปเอ่อ option พิเศษนะครับผม อ่าเห็นไหมครับในวงกลมนะครับผม ที่เขียนว่าทองขาวนะครับผมอ่าอุปกรณ์นี้นะครับ status เพิ่มเติมบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะนะครับผม อุปกรณ์ชิ้นนี้จะได้มาจากดันสุดทะเลเหนือนะครับผมในโหมดยากจัดทีมนะครับผม ซึ่งถ้าใครได้ชุด ระดับนี้มานะครับก็ใส่ไปเลย อ่าสังเกตนะครับจะเป็นเงาแวบแวบๆนะครับผม นี่ครับผมนี่ของดีเลยครับผมเพราะมี status เพิ่มเติมนะตรง option นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องตีบวกกันต่อครับผม ส่วนวัสดุที่เราใช้ในการอัพเลเวลอุปกรณ์นะครับผม ตัวแรกก็จะเป็นพลังอุปกรณ์คือรูปสีม่วงเนี่ย วิธีการที่เราจะได้รับก็คือ เราทำ quest จากกิจกรรมต่างๆครับรวมถึงชุดที่เราไม่ได้ใช้นะครับผมเอาไปย่อยนะครับเอาไปขายเอาไปย่อยแล้วก็จะกลายเป็นพลังของอุปกรณ์เพื่อที่เอามาบวกตรงนี้นะครับผม อ่า แล้วก็ใช้เหรียญนะเหรียญทองอันนี้ไม่มีปัญหาครับเพราะว่ามีเยอะอยู่แล้วนะครับผมส่วนอันสุดท้ายก็คือยันอัพเลเวลขั้นต้นนะครับผมสิ่งนี้ก็จะหาได้จากดันขัดเกลาครับขัดเกลารายวัน ที่โหมดสมบัติใต้ดินนั่นเองครับผม หรือจะไปแลกเปลี่ยนที่ร้านค้าพักก็ได้นะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยยิ่งอัพสูงๆก็จะต้องใช้ยันเลเวลสูงขึ้นนะครับผม อ่าอย่างเช่นตัวนี้นะครับผม อันนี้บวกถึงสี่สิบนะครับก็จะมีการใช้ยันอัพเลเวลขั้นกลางนะครับ แล้วถ้าบวกสูงกว่านี้ก็จะเพิ่มเลเวลของยันขึ้นไปอีกนะครับผมที่ที่ใช้ในการอัพนะ แล้วก็ จบนะสำหรับการอัพเลเวลอุปกรณ์นะครับผม อ่าต่อไป การอัพอุปกรณ์นะครับผม อ่าการตีบวกอุปกรณ์พูดง่ายๆนะครับการตีบวกทั่วไปนะครับ ส่วนอันนี้นะครับผมเราสามารถนะครับตีบวกได้สูงสุดถึงบวกสิบสี่นะครับผม อ่าเกมนี้นะตีบวกได้สูงสุดถึงบวกสิบสี่ โดยที่ จะมีอัตราการล้มเหลวด้วยนะครับผมตามเลเวลนะครับที่เราบวกนะครับ อ่ายกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นอ่าสร้อยอันนี้นะครับผมถ้าเราจะตีบวกเนี่ย เขาจะบอกโอกาสสำเร็จในการตีบวกครับ มุมขวาล่างเห็นไหมครับ อย่างสร้อยตัวนี้นะครับถ้าเราบวกมันจะมีโอกาสสำเร็จนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งถ้าเราบวกแล้วไม่ติดเนี่ย ไอ้ทางด้านซ้ายของช่องอัพเนี่ยมันจะมีเขียนอยู่นะครับว่าอีกกี่ครั้งจะสำเร็จแน่นอนนะครับผม ถ้าเราบวกไม่ติดเนี้ยอ่ามันบอกว่าอีกห้าครั้งสำเร็จแน่นอนมันก็จะ พอเราอัพไปครั้งที่ครั้งแรกไม่ติดมันก็จะเหลือสี่ครั้งติดแน่นอนสามครั้งติดแน่นอน จนสุดท้ายแล้วนะครับพอครบห้าครั้งปุ๊บการอัพครั้งต่อไปมันจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่าซึ่งเกมนี้นะครับระบบการตีบวกค่อนข้างชัดเจนนะครับ อ่า ค่อนข้างชัดเจนในเปอร์เซ็นต์ของการบวกนะครับผม ถือว่าบวกง่ายนะครับเกมนี้ครับ บวกได้ง่ายอ่ะอย่างเช่นพัดเนี่ยครับผม พัดอาวุธของผมนะครับ โอกาสสำเร็จจะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าบวกขึ้นมาถึงเลเวลแปดแล้วครับโอกาสสำเร็จก็จะน้อยลง แต่ แต่ก็จะมีโอกาสสำเร็จแน่นอนครับแต่ว่า ใช้โอกาสถึงสิบครั้งเลยนะครับผม อันนี้เป็นระบบตีบวกแล้วก็โบนัสของการตีบวกเป็นเซตนะครับผม อ่าเซตสามเซตบวกเจ็ด เซตบวกสิบเอ็ดแล้วก็เซตบวกสิบสี่ครับผมก็จะเพิ่มนะครับเลือดลมนะครับแล้วก็พลังป้องกันด้วยนะครับผม ก็อย่างที่เคยแนะนำแบบเมื่อกี้ครับผมก็คือเวลาบวกให้เราบวกขึ้นมาเป็นเซตเลยนะครับผมบวกทั้งตัวบวกทีละสาม ห้าเจ็ดอะไรก็ว่านไปครับผม จะได้โบนัสนะครับ แต่จะให้ดีนะครับผมแนะนำให้เอ่อ อัพในส่วนของเลเวลอุปกรณ์ไปก่อนนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันอัพได้เลยโดยที่ไม่มีโอกาสแหกนะครับผมทำให้เราไม่เปลืองอุปกรณ์มากนะครับผม นะถ้าเรางบน้อยเราอัดตรงนี้ไปก่อนเลยครับส่วนไอ้อัพอุปกรณ์เนี่ยที่มันต้องใช้หินแดงพวกเนี้ย ถ้าเรามีของเราค่อยมาอัพอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเราไม่มีของเราก็พักไว้ก่อนอ่าจะประมาณนี้นะครับผม อ่าส่วน อันต่อไปนะครับผมเรื่องการฝังอุปกรณ์นะครับ เราไปดูครับ อ่า การฝังอุปกรณ์นะ อ่าหน้าต่างมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมมันจะมีทั้งหมดสามช่องนะครับต่ออุปกรณ์หนึ่งชิ้นนะครับผม สามช่องที่ว่าเนี่ยมันจะมีช่องสี่เหลี่ยมนะครับช่องสามเหลี่ยมนะแล้วก็ช่องหกเหลี่ยม อ่า เห็นนะครับผม แล้วแต่ละช่องอ่ะอาจจะมีไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่นบางช่องก็จะไม่มีสี่เหลี่ยมไม่มีสามเหลี่ยมอะไรเงี้ย อ่า เห็นไหมครับผม ก็คือ ไอการฝังอุปกรณ์เนี่ยมันจะฝังเอ่อ ได้สามชิ้นแล้วก็ การอัพอุปกรณ์นั้นจะอัพได้เลเวลสูงสุดนะครับสูงสุดถึงเลเวลแปดนะครับผมอ่า อันนี้ก็เช่นกันครับก็จะมีโบนัสของการอัพเลเวลอุปกรณ์นะครับผม เวลาอัพก็ให้อัพทั้งตัวเช่นกันครับเมื่ออัพทั้งตัวเมื่อถึงเลเวลสามก็จะเพิ่มเลือดลมนะครับแล้วก็ทนทานทนทานคืออะไรอ่า บางคนก็ยังไม่รู้นะผมเห็นคนเขามาถามกันอยู่นะไอ้เรื่องทนทานเนี่ยทนทานนั่นก็คือการป้องกันการติดคีนะครับผม นะความทนทานความป้องกันในการโดน critical นะครับผม โอเค นะครับจะสูงสุดบวกได้ถึงเลเวลแปดนะสำหรับการฝังอุปกรณ์ นะครับผม อ่าเคล็ดลับนะครับผม สำหรับไอเทม ผลึกครับที่เป็นช่องเอ่อหกเหลี่ยมอย่างนี้นะครับผม สามารถใส่ผลึกได้ทุกอย่างนะครับจะเอาสามเหลี่ยมมาใส่ก็ได้นะครับสี่เหลี่ยมมาใส่ก็ได้ครับใส่ได้หมดครับ ก็คือเวลาเราเอาอุปกรณ์เอ่อผลึกเนี่ยมาฝังนะ ก็ให้เราเอาผลึกอะ ตามช่องใส่ไปก่อนนะครับผมส่วนที่เหลือที่เป็นช่องหกเหลี่ยมเนี่ยให้เราเลือกเอาว่าเราจะเล่นสายไหนนะครับเล่นสายเลือดก็เอาผลึกสายเลือดมาใส่นะครับในช่องหกเหลี่ยมหรือเล่นสายโจมตี นะสายคีก็เอาคีมาใส่ในช่องหกเหลี่ยมนะครับเพราะหกเหลี่ยมใส่ผลึกได้ทุกอย่างนะครับผม อ่าส่วนวิธีการอัพผลึก นี่แหละครับ อุปกรณ์ที่ใช้อัพผลึกก็คือ อ่า ไอตัวม่วงเนี้ยพลังผลึกครับผมหาจากไหนนะครับผมก็จะคือเราจะได้จากกิจกรรมต่างๆทั่วโดยทั่วไปนะครับ รวมถึงนะครับ การที่เราเอาผลึกที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ขายนะครับผม อ่าเอาขายนะครับแล้วก็มันจะแปลมาเป็นพลังผลึกนะครับเพื่อเราจะใช้ในการอัพนะแล้วก็ ตัวที่สองก็จะเป็นหินอ่าแสงมืดนะครับผม ตรงนี้มันจะได้ดักจากดันทองนะครับผม อ่าดันเงินดันทอง หรือจะแลกมาจากกิจใจคุณธรรมนะครับ มันจะมีพ่อค้าแลกเปลี่ยนนะครับ แลกตัวนี้นะอ่า ก็จะใช้สองตัวนี้ในการอัพนะครับผม โอเคครับแล้วทำยังไงจะให้แสงขึ้นนะครับผม ให้แนะนำให้บวกตั้งแต่เลเวลสี่สิบขึ้นไปนะครับผมบวกอุปกรณ์นะอ่าบวกเลเวลของอุปกรณ์ให้ได้ตั้งแต่ระดับสี่สิบขึ้นไปนะครับแสงก็จะเริ่มออกแล้วนะครับผมจริงๆมันออกตั้งแต่ บวกระยะแรกๆครับแต่ว่ามันจะเริ่มสวยก็จะประมาณนี้ครับผม นะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการเจาะลึกระบบตีบวกนะครับผมการตีบวกอุปกรณ์นะครับผม การตีบวกเลเวลของอุปกรณ์รวมถึงการฝังอุปกรณ์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม อ่า หวังว่า คลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์นะครับต่อมือใหม่นะครับผมแล้วก็ ทุกท่านที่ยังไม่รู้นะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Sunt inutile, tine numai tu știi.